ส้มสวนจักบาทพี่น้องสวนกล้วย นี่เด้พี่น้องนักเฮ็ดโอนโตนอยู่ เอ้ยเห็นบ่คำเขามามันก็มีแต่แนวพูดมาเบิ่งสวนผักบัดนี้ สวนผักสวนผักว้าย นี่เกิดขึ้นฟักทองลูกนั่นเพิ่นเอาไปหรือยัง รุ่นอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ฟ้า เอาไปเปลี่ยนใหม่หรอกฟ้าตัวนี้เราปิดให้ก็คือฟ้าบ่ค่อยดีปานใดก็เลยบ่ใส่
เปลี่ยนใส่ใส่ เป็นสวนเฮ็ดหัวไผหัวมัน ป๊าดมาเบิ่งบวบลูกนี่ลูกเดียวทนๆ หมุนป่าหมุนดงมาเบิ่งพุ่นน่ะ บวบใหญ่พี่น้องมาเบิ่งบวบใหญ่ พุ่นบวบใหญ่
ผู้หน่วยหนึ่งทั้งๆก็สิ
ยาว อ้าย แก่จัดแล้วแก่จัดแล้วเบิ่งดูเบิ่งดูพี่น้อง
ของผู้ใดล่ะ
จัก จักของไผ่ของ พม่าปลูกหรือว่าจังใดเบิ่งดูแก่จัดแล้วเติมลมก้น
ว่าเดี๋ยวมันสิยางสิแตก มันสิได้เสียเงินดัน
ป้าป้า โอ้ยมีแต่แนวกินเข้ามาแล้วพี่น้องเออครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละมันยาวโพดลมคนก็หมดเหมือนกัน ลงลมลืมลืมแว่นตาก็ อีโนเนะจังเลยแว่นตาเนี่ยก็ได้พี่น้องเอ้ย ลมรถหมดลมคนก็จะหมดเหมือนกัน พี่น้องเอ้ยลมรถเบิดเดี๋ยวเติมลมนี่แล้วก็จะไป เอ้ยถอดซะเถอะ เติมลมแล้วก็จะไปเติมลมคนได้บัดนี้ แล้วแล้วบอก
เอาเอา
เอาเอา ได้ย่างได้ย่างเมื่อนั้นเห็นสองสองหน่วยมื้อนี้หลายแล้วขึ้นมาอีกแล้วโอ้ผ่านไป
ไปก่อนหนู บอกกันเลย
เมื่อนั้นเห็นสองสองหน่วยมื้อนี้หลายแล้วขึ้นมาอีกแล้วโอ้ผ่านไป
บอกกันเลย
เข้าทางไหน เขียวน้อยข่อยเมื่อวานนี่ล้มเบิดพี่น้องเอ้ยบ่ได้หดปั้นกลับ
นี่เด้กระสูบที่นี่เด้
เอาเอาเอาโซบโซบพี่น้องปัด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 ดอกอันสั้นก็งาม แต่ดอกงามๆพูดเลยบักฮุง เป็นสวนเฮ็ดหัวไผหัวมัน ปัดมาเบิ่งบวบลูกนี่ลูกเดียวทนๆหมุน พากันไปส้มสวนจักบาทก่อนพี่น้องสวนโรงงานมีหยังแหน่ไหม
ฮะไปเปลี่ยนยางนอกยางในเยอะมือน่ะ
อ๋อ เอาคือบ่ถอยออกมาจะไปสู่พิธีใดคะนี่
สูบได้ยังสูบก็ได้
เป็นสวนเฮ็ดหัวไผหัวมัน ป๊าดมาเบิ่งบวบลูกนี่ลูกเดียวทนๆหมุน เข้าทางไหน เขียวน้อยข่อยเมื่อวานนี่ล้มเบิดพี่น้องเอ้ยบ่ได้หดปั้นกลับ
นี่เด้กระสูบที่นี่เด้
เอาเอาเอาโซบโซบข้างบนอีกป๊าด ไอ้หมากลูกเดียวกินอิ่ม โอ้ยมีแต่แนวกินเข้ามาแล้วพี่น้องเออครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละมันยาวโพดเบิ่ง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  เบิ่งหมักฟัก มื้อนี้สมาหลายแท้
หน่วยนั่นเบิ่งหน่วยคุณ
อุ้
ใกล้ๆเบิ่งหน่วยคุณ
ย พูดอะหลายแท้
ได้
เออ
เจอกาแฟ
บ่สิไปส้มสวนซะก่อน เดี๋ยวสิพาส้มสวนพุ่นน่ะสวนมันเป็นแต่ส้มแต่เขียวอื้อคืออะค่ะอยู่ ไหนพูดอะป๊าดทั้งใหญ่ทั้งยาวแท้เนาะพี่น้องเอ้ยบาทนี่ เป็นบ่มาแต่ละเทื่อนี่มันมีแนวใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆป้าหมุนดงมาเบิ่งพุ่นน่ะ บวบใหญ่พี่น้องมาเบิ่งบวบใหญ่ พุ่นบวบใหญ่
คุณอ่ะหน่วยหนึ่งทั้งๆกับพี่
ยาว เติมลมก้น
ว่าเดี๋ยวมันถึงยางสิแตก จะได้เสียเงินดัน
ปลาปลาปุ๊ข้างบนอีกป๊าด ไอ้หมากลูกเดียวกินอิ่ม เติมลมก้น
ว่าเดี๋ยวมันถึงยางสิแตก จะได้เสียเงินดัน
ปลาปลาเติมลมก้น
ว่าเดี๋ยวมันถึงยางสิแตก จะได้เสียเงินดัน
ปลาปลาเกิดขึ้นฟักทองลูกนั่นเพิ่นเอาไปหรือยัง รุ่นอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ฟ้า เอาไปเปลี่ยนใหม่หรอฟ้าตัวนี้เราปิดให้ก็คือฟ้าบ่ค่อยดีปานใดก็เลยบ่ใส่
เปลี่ยนใส่ลมคนกับหมดเหมือนกัน ลงลมลืมลืมแว่นตาก็ อีโนเนะจังเลยแว่นตาเนี่ยก็ได้พี่น้องเอ้ยอู้ข้างบนอีกป๊าด ไอ้หมากลูกเดียวกินอิ่ม โอ้ยมีแต่แนวกินเข้ามาแล้วพี่น้องเออครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละมันยาวโพดป๊าดมันนกนกกล้วยมั้ง แย่แล้วได้เนาะบ่มีเหลี่ยมแล้ว
แกเรา
ป๊าดฝักทองลูกนี้ยังบ่ทันได้เอาไปซัก เป็นสวนเฮ็ดหัวไผหัวมัน ป๊าด มาเบิ่งบวบลูกนี่ลูกเดียวทนๆหมุน โอ้ยมีแต่แนวกินเข้ามาแล้วพี่น้องเออครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละมันยาวโพดเติมลมก้น
ว่าเดี๋ยวมันถึงยางสิแตก จะได้เสียเงินดัน
ปลาปลาพี่น้องป๊าดปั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 ดดอกอันสั้นก็งาม แต่ดอกงามๆ พูดเลยบักฮุง ไป พาไปส้มสวนบัดนี้พี่น้อง เติมลมแล้วส้มสวน ส้มบรรยากาศในสวนเอามาเบิง จอดปุ๊ข้างบนอีกป๊าด ไอ้หมากลูกเดียวกินอิ่ม
ได้
ฮะ
ซื้อกาแฟ
ว่าจะไปส้มสวนสักก่อน เดี๋ยวจะพาส้มสวนพุ่นน่ะสวนมันเป็นแต่ส้มแต่เขียวอื้อคืออะค่ะอยู่ เบิ่ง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  เบิ่งหมักฟัก มื้อนี้สมาหลายแท้
หน่วยนั่นบ่หน่วย
อุ้
ใหญ่บ่หน่วย
ย พุ่นน่ะหลายแท้ มื้อนั้นเห็นสองสองหน่วยมื้อนี้หลายแล้วขึ้นมาอีกแล้วโอ้ยผ่านไป
ดอกอัญชันสวยหน่อย
ลมคนก็หมดเหมือนกัน ลงลมลืมลืมแว่นตากะ อีโนเนะจังเลยแว่นตาเนี่ยก็ได้น้องเอ้ยเบิ่ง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  เบิ่งหมักฟัก มื้อนี้สมาหลายแท้ อุ้ย พูดอ่ะหลายแท้ ส้ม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 เบิ่งฟักทองลูกนี่โอ้ยังยังยัง ส้ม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 เบิ่งฟักทองลูกนี่โอ้ยังยังยัง โอ้พี่น้องปัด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 ดอกอันสั้นก็งาม แต่ดอกงามๆ พูดเลยบักฮุง เติมลมก้น
ว่าเดี๋ยวมันถึงยางสิแตก มันจะได้เสียเงินดัน
ไปไปไปหายมาเบิ่งสวนก่อน
โอ้ยเดี๋ยวไปยัง
ส้มสวนจักบาทพี่น้องสวนกล้วย นี่
ไปเตอ ไปไปตาม
ต้นไหมบ่งฝุ่นอ่ะ
เออ
นี่ลูกทุกต้นเลย
ดีดีด้วยยาวๆมันจะตักแสบ
เออเห็นปะ ต้นบักฮุง
มาหาอ่านกินผลไม้
มันถอดซะเถอะ เติมลมแล้วก็จะไปเติมลมคนได้บัดนี้ แล้วแล้วบ่เอาเอา
เอาเอา
ได้ย่างได้ย่าง โอ้ยมีแต่แนวกินเข้ามาแล้วพี่น้องเออครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละมันยาวโพด
ได้
ฮะ
ซื้อกาแฟ
ว่าจะไปส้มสวนสักก่อน เดี๋ยวจะพาส้มสวนพุ่นน่ะสวนมันเป็นแต่ส้มแต่เขียวอื้อคืออะค่ะอยู่ นี่อันมาสมือบ่บ่ได้เขามาส้มจักเทื่อเนี่ยมานี่ลัดมาดู
ฟ้าตกป่วยที่เขียวดี
พุ่นน่ะ
ฝนตกใส่หนุน
โอ้ย เบิ่งบักฮุงต้นน้อยๆ
ฟ้าตะปูผู้ใดไป
ป้าหมุนดงมาเบิ่งพุ่นน่ะ บวบใหญ่พี่น้องมาเบิ่งบวบใหญ่ พุ่นบวบใหญ่
ผู้ด่าหน่วยหนึ่งทั้งทั้งกับพี่
ยาว ไปหายมาเบิ่งสวนก่อน
โอ้ยเดี๋ยวไปยัง
ส้มสวนจักบาทพี่น้องสวนกล้วย นี่เติมลมก้น
ว่าเดี๋ยวมันถึงยางสิแตก มันจะได้เสียเงินดัน
เดี๋ยวพี่น้องนักเฮ็ดโอนโตนอยู่ เอ้ยเห็นบ่คำเขามามันก็มีแต่แนวพูดมาเบิ่งสวนผักบัดนี้ สวนผักสวนผักว้าย ไหนพูดอ่ะป๊าดทั้งใหญ่ทั้งยาวแท้เนาะพี่น้องเอ้ยบาทนี่ เป็นบ่มาแต่ละเทื่อนี่มันมีแนวใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆเกิดขึ้นฟักทองลูกนั่นเพิ่นเอาไปหรือยัง รุ่นอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ฟ้า เอาไปเปลี่ยนใหม่หรอกฟ้าตัวนี้เราปิดให้ก็คือฟ้าบ่ค่อยดีปานใดก็เลยบ่ใส่
เปลี่ยนใส่ใส่ โอ้ยมีแต่แนวกินเข้ามาแล้วพี่น้องเออครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละมันยาวโพด ส้ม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 เบิ่งฟักทองลูกนี่โอ้ยังยังยัง เกิดขึ้นฟักทองลูกนั่นเพิ่นเอาไปหรือยัง รุ่นอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ฟ้า เอาไปเปลี่ยนใหม่หรอกฟ้าตัวนี้เราปิดให้ก็คือฟ้าบ่ค่อยดีปานใดก็เลยบ่ใส่
เปลี่ยนใส่สาบ้าหมุนดงมาเบิ่งพุ่นน่ะ บวบใหญ่พี่น้องมาเบิ่งบวบใหญ่ พุ่นบวบใหญ่
ผู้ด่าหน่วยหนึ่งทั้งๆกับพี่
ยาว นี่อันมาซุมื้อบ่บ่ได้เข้ามาชมจักเทื่อเนี่ยมานี่ลัดมาดู
ฟ้าตกกล้วยที่เขียวดี
พุ่นน่ะ
ฝนตกใส่หนู
โอ้ย เบิ่งบักฮุ่งต้นน้อยๆ
ฟ้ากับพุงผู้ใดไป
ไป พาไปชมสวนบัดนี้พี่น้อง เติมลมแล้วชมสวน ชมบรรยากาศในสวนเอามาเบิ่ง จอยผู้ข้างบนอีกป๊าด ไอ้หมากลูกเดียวกินอิ่ม ลม แล้วแล้วลมหมดลมหมดเติมลมเติมลม <laughs> ลม